สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมก๊อฟ 54 นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมมีรถเก๋งซีดานฝั่งยุโรปในราคาไม่ถึง แปดแสน บาท มาแนะนำท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะเป็นรถที่ปีไม่ได้ลึกมากนะครับผมก็ปีประมาณ สองพันสิบสาม นะฮะ สองพันสิบสี่ แถวๆนี้ ซึ่งดีไซน์ดูสปอร์ตมากๆ แล้วตัวถังนี้เนี่ยใช้ทั้งตัวที่เป็น สอง ประตู แล้วก็ตัวซีดานด้วยนะครับผมเครื่องยนต์ก็ใช้แบบเดียวกันนะฮะการดูแลรักษาคือเหมือนกันหมดนะครับผมกับเจ้าคันนี้เลย Mercedes-Benz C สองห้าศูนย์ W สองศูนย์สี่ Facelift AMG Dynamic แต่ว่าเป็นรุ่น AMG ที่ไม่มีหลังคา Panoramic Glass Roof อ่าหลาย ๆ ท่านอาจจะ AMG ยังไง มันไม่มีหลังคา Panoramic Glass Roof จริง ๆ แล้วออปชันโดยรวมของคันนี้นะครับ ออปชันเดียวกับ AMG แต่จะไม่มีเพียงแค่หลังคา Panoramic เท่านั้นเองนะครับผมนอกนั้นคือเหมือนกันหมดเลย ได้เครื่องเสียง Harman Kardon เหมือนกัน ได้ล้อแม็กขนาด สิบแปด ลาย AMG เหมือนกัน ระบบเบรกด้านหน้า ปั๊มเบรกมีคำว่า Mercedes-Benz เหมือนกับรุ่น AMG เลยนะครับผม ในราคาค่าตัวของเขาเพียงแค่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท กับเลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับผม ตัวรถสภาพสวยมาก เดี๋ยวจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมในคลิปได้เลยครับ
We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up.
เรามาดูสภาพโดยรวมของเจ้ารถยนต์คันนี้นะครับ C สองห้าศูนย์ CGI เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรเบนซินนะครับผม ดีไซน์ของเขาก็เป็นรถเก๋ง สี่ ประตูนะครับ หรือว่าซีดานนั่นเองนะครับผม ด้านหน้าก็จะเหมือนกับตัวที่เป็นคูเป้เลยนะ ไฟหน้า Intelligent Light System ไฟหน้าอัจฉริยะนะครับ แต่ว่าหลอดเนี่ยเป็นหลอดซีนอนนะ ยังไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับผม กระจังหน้าสวยๆ ไม่มีรอยแบบว่าถลงถลอกนะครับ โครเมียมไม่มีเป็นด่างนะสภาพสวยมากนะครับผมสีฝากระโปรงก็สวยนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยขนแมว แล้วก็ไม่มีรอยสะเก็ดหินเลย ในส่วนของกันชนด้านหน้านะครับ ออปชันที่คุณจะได้มาก็มีเด่นๆเลยคือไฟ Daytime Running ก็จะมีไฟ Daytime มี Park Sensor นะฮะ ในรุ่นนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ทางด้านหน้าด้านหลังนะครับ แล้วก็ที่ฉีดน้ำล้างไฟหน้านะครับผมก็จะอยู่ทางกันชนตรงนี้อ่าสองฝั่งนะ สภาพสวยนะครับผม แล้วก็กันชนมีตำหนินิดนึงตรงนี้นี่นะฮะก็จะมีรอยเบียดเบียดมานิดหน่อยนะครับผมโซนตรงด้านขวานะครับ ฝั่งคนขับเนาะจะต้องเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะผมก็เล็กน้อยเนาะผ่านการใช้งานมานะครับ ทีนี้ถัดมาที่ล้อนะครับผมล้อเนี่ยเป็นล้อลาย AMG นะครับเป็นล้อลาย AMG เลยขนาด สิบแปด นิ้วนะครับผมแต่ว่าตัวฝาครอบล้อนะครับตรงที่เป็นโลโก้เบนซ์เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมาแล้วนะครับจะไม่ใช่ของเบนซ์แล้วเนี่ยก็จะเปลี่ยนมานะครับผมขนาดล้อขนาด สิบแปด นะครับยางที่สวมใส่เนี่ยด้านหน้ากับด้านหลังก็สเปคเดียวกับ AMG เลย ด้านหน้าก็จะเป็น สอง สอง ห้า สี่สิบ สิบแปด นะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็น สองห้าห้า สามห้า สิบแปด นะครับผมหน้ายางด้านหลังจะกว้างกว่าด้านหน้าด้านหน้าเนี่ยล้อหน้าคู่หน้ามันจะเล็กกว่านะครับผมก็จะเป็นสเปคเดียวกับตัว AMG Dynamic ในส่วนของระบบห้ามล้อดิสด้านหน้าก็จะเป็นแบบเจาะรูนะครับแล้วก็ปั๊มเบรกก็จะมีคำว่า Mercedes-Benz สลักเอาไว้นะครับผมก็เป็นแพ็กเกจเดียวกับ AMG นั่นแหละนะครับผมอ่านี่นะด้านข้างครับสีสันสวยงามกระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้าอัตโนมัติเมื่อเราล็อกรถมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับแล้วก็มีส่วนของคิ้วโครเมียมแปะอยู่ที่ประตูนะครับผมก็เพิ่มความหรูหราให้กับด้านข้างตัวรถด้านบนหลังคาเขาไม่มีกระจกนะหลายๆท่าน ไม่ชอบหลายๆท่านอาจจะชอบนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะแต่คันนี้ไม่มีนะครับด้านท้ายดีไซน์ด้านท้ายก็ เหมือนกับปกตินั่นแหละนะครับมีไฟ แอล อี ดี นะครับผมเป็นไฟท้ายนะ parking sensor ที่กันชนหลังแล้วก็ปลายท่อนะครับเป็นปลายท่อสแตนเลสแบบนี้มีกล้องมองหลังให้หนึ่งตัวนะครับผมเพิ่มความปลอดภัยนะมี parking sensor มีกล้องมองหลังด้วยก็เพิ่มความปลอดภัยได้ดีนะครับโลโก้ ซี สองห้าศูนย์ นะก็มีนะครับผมติดตั้งในตำแหน่งที่ไม่ได้ขยับเขยื้อนไปไหนคันนี้ไม่มีชนหนักนะครับสีที่คุณเห็นเนี่ยเป็นสีเดิมแต่ว่าอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับผมพื้นที่การวางของด้านท้าย นะฮะนี่ตอนนี้เราเปิดขึ้นมานะครับผมเราก็จะเห็นกับหลุมยางอะไหล่นะครับผมคันนี้ยังได้ยางอะไหล่อยู่นะผมตรงนี้ถือว่าดีมากๆอ่าก็จะเอาไว้แบบฉุกเฉินเนาะเปลี่ยนล้อวิ่งต่อได้นะครับหลุมเดิมไม่มีการทำสีนะ เป็นหลุมยางอะไหล่เดิมๆไม่ได้มีชนหนักนะครับไม่มีการทำสีเด็ดขาดนะครับผมแล้วก็ตัวปิดสัมภาระด้านท้ายนี่ นี่นะครับสวยๆเลยพื้นที่การวางของถือว่าเยอะมากนะครับผมเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะ กว้างมากนะผมวางกระเป๋าเดินทาง size big ได้นะครับถุงกอล์ฟวางได้อ่าเนี่ยวางได้เยอะเลยกว้างมากๆแล้วก็มีป้ายไฟฉุกเฉินเป็นป้ายสะท้อนแสงนะครับเป็นสามเหลี่ยมถุงปฐมพยาบาลมีให้เครื่องมือถอดล้อนู่นนี่นั่นมีให้ครบหมดนะครับคันนี้อุปกรณ์ครบกุญแจสองดอกมี Book Service มีคู่มือการใช้นะครับผมเป็นรถศูนย์ไทยด้วยนะผม Mercedes-Benz Thailand เนาะนี่สีด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะฮะอาจจะมีริ้วรอยบ้างเพราะว่าเป็นสภาพแรกเข้าเรายังไม่ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องของสีสันเรื่องของความสะอาดแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็แค่ล้างเฉยๆเนาะอ่ะนี่คือในส่วนของภายนอกตามมาดูด้านในครับ เรามาดูด้านในนะครับของ Mercedes-Benz C สองห้าศูนย์ นะครับเป็นตัวโมเดล ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ Facelift ภายในของคันนี้นะครับการตกแต่งก็สไตล์ AMG นะครับอย่างที่บอกเมื่อต้นคลิปแล้วก็ตอนพาดูภายนอกนะผมคือออปชันทุกอย่างเนี่ยเป็นรุ่น AMG Dynamic หมดยกเว้นหลังคาแก้วที่ไม่มีนะครับผมเครื่องเสียงนะครับเป็น Harman Kardon นะครับก็จะมีสัญลักษณ์อยู่ตรงลำโพงเลยนะครับเสียงเพราะมากไม่ต้องห่วงนะมีเครื่องเสียง Harman Kardon แบบเดียวกับที่ AMG เขามีแหละไม่ต้องกลัวว่าคันนี้ผมจะย้อมแมวขายว่าเฮ้ยมันเป็นรุ่น Avantgarde แต่ว่าเอามาแต่งให้มันเป็น AMG ไม่ใช่มันเป็นรุ่น AMG ออกห้างเลยนะผมไม่มีการย้อมแมวเอามาขายให้เป็นรุ่นท็อปเด็ดขาดนะครับอันนี้คือฟังก์ชันออปชันของ AMG นะผมต้องย้ำบ่อยๆนะฮะเดี๋ยวจะหลายท่านจะ สับสนว่ารุ่น AMG ต้องมีหลังคาแก้วนะครับในโมเดลนี้เนี่ย AMG ไม่มีหลังคาแก้วก็มีนะครับทีนี้เรามาดูสภาพเบาะนะ ในส่วนของสภาพเบาะนะครับสภาพสวยนะรถวิ่งมา หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลแต่สภาพสวยมากนะผมตัวเบาะคนขับก็จะมีรอยแบบยับย่นนิดหน่อยนะผ่านการใช้งานมาเนาะรถอายุก็หลายปีแล้วแหละ เก้า ปีนะครับรถปี สองพันสิบสาม นะก็มีรอยยับเล็กๆน้อยๆนะแต่ฟองน้ำไม่ล้มนะครับฟองน้ำไม่ล้มไม่มีเปื่อยยุ่ยนะผมยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับผมถือว่าคันนี้สภาพสวยเบาะไม่ได้ช้ำมากนะครับผมเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามี memory จดจำให้นะครับมีที่ดันหลังให้นะในส่วนของตัวเบาะแล้วก็หัวหมอนเนี่ยเป็นหัวหมอนที่ safety กับผู้นั่งมากนะคือเขาเป็นระบบ Neck Pro นะครับเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยหัวหมอนตรงนี้จะช่วยประคองต้นคอเราให้เกิดอุบัติเหตุได้แบบเบาที่สุดนะครับตรงนี้ถือว่า Mercedes-Benz เขาให้ฟังก์ชันนี้มานะผมหลายๆท่านไม่ค่อยบอกเนาะ ในรีวิวแบบหลายหลายๆที่เขาไม่ค่อยบอกนะฮะแต่เนี่ยหัวหมอนเนี่ยเขาดีมากนะผมเป็นหัวหมอน Neck Pro นะช่วยลดอุบัติเหตุที่ต้นคอเรานะครับผมอ่ะพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยสามก้านทรง AMG นะครับผมเป็นพวงมาลัยสามก้านท้ายตัดตกแต่งด้วยโครเมียมสวยงามนะครับผมมี multifunction นะครับมีปุ่มรับสายโทรศัพท์มี Paddle Shift นะคันนี้มาพร้อมเกียร์เจ็ด speed นะฮะมี Paddle Shift นะครับผมมี Cruise Control นะครับมีให้ครบหมดเลยนะถุงลมนิรภัยมีให้รอบคันเลยนะครับเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบเดียวกับ AMG เด๊ะๆนะครับก็คือรุ่นเดียวกันนั่นแหละเนาะนี่นะครับสวยมากนะหนังไม่ถลอกไม่เปื่อยนะผมมีเพียงแค่ปุ่มที่ใช้งานบ่อยๆมันจะถลอกนะผมก็ตามอายุของเขานะครับเนี่ยก็จะมีรอยถลอกตรงนี้นะหน้าปัดเรือนไมล์นะผมก็จะเป็นสามวงแบบนี้ตรงกลางก็จะเป็นหน้าจอแสดงผลนะครับผมนี่นะบอกข้อมูลได้ครบถ้วนสมบูรณ์ไม่ต้องห่วงนะครับเวลาจะดูข้อมูลเรียกดูแบบอัตราการสิ้นเปลืองอะไรก็ดูจากหน้าปัดเรือนไมล์ได้นะครับสวยงามมากๆเนาะด้านขวาก็จะเป็นในส่วนของปุ่มปรับไฟ นะฮะแล้วก็ตัวสตาร์ทรถนี่นะมีไฟตัดหมอกไฟหน้าอัตโนมัตินะครับมีให้ครบหมดเลยนะด้านล่างก็จะเป็นปุ่มปลดล็อกเบรกมือแป้นเบรกแป้นคันเร่งเป็นแบบสปอร์ต AMG นะครับนี่เป็นแป้นสวยงามเป็นแบบสปอร์ตในส่วนของแผงประตูฝั่งคนขับก็จะมีสวิตช์กระจกที่เป็นอัตโนมัติทั้งสี่บานแล้วก็ memory จดจำตำแหน่งของเบาะสามตำแหน่งนะฮะปุ่ม central lock นะผมตอนนี้ก็ถลอกไปแล้วนะครับเห็นไหมมันถลอกไปแล้วนะครับผมมือจับเป็นโครเมียมตกแต่งด้วยลายไม้ใช่ลายไม้หรือเปล่านะลายไม้นะครับผมเนี่ยสวยงามมากนะเป็นนวมบุนุ่มทั้งหมดนะครับเป็นนวมบุนุ่มทั้งบานเลยสภาพดีสวยๆนะทีนี้ตรงกลางนะผมเป็นเครื่องเล่น COMAND มีระบบแผนที่นำทางนะครับก็เป็นแผนที่นำทางที่รองรับใช้งานในประเทศไทยได้นะเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะบอกฟังก์ชันต่างๆเป็นภาษาอังกฤษหมดหลายๆท่านไม่ค่อยได้ใช้หรอกแต่ว่ามีติดรถเอาไว้ก็เป็น option ที่ดูหรูหราขึ้นมานะครับเป็นเครื่องเล่นที่รองรับในส่วนของแผ่น ซี ดี นะฮะในส่วนของบลูทูธแต่ไม่รองรับในส่วนของแผ่น ดี วี ดี นะมันไม่สามารถเล่น ดี วี ดี ได้นะครับเล่น วี ซี ดี ได้อ่า นี่ลงมาอีกก็จะเป็นปุ่มควบคุมต่างๆนะครับผมแล้วก็ตัวสีเงินก็จะมีม่านหลังไฟฟ้าไฟฉุกเฉิน Eco นะผมเป็นโหมดการขับขี่แล้วก็ Park Sensor ปุ่มสภาพสมบูรณ์นะในส่วนของตรงกลางเครื่องเล่นเลยพวกนี้นะครับผมลงมาก็จะเป็นเครื่องปรับอากาศนี่เป็นเครื่องปรับอากาศเป็นระบบอัตโนมัติอ่าแล้วก็มีโลโก้คำว่า Avantgarde นี่นะก็คือเอารุ่น Avantgarde มาตกแต่งเพิ่มเติมให้ดูสปอร์ตเป็น AMG นะฮะเอาเรียกกันง่ายๆเลยก็จะมีโลโก้คำว่า Avantgarde อยู่นะถัดลงมาก็จะเป็นคันเกียร์ที่เป็นหนังนะครับเป็นถุงหนังหัวเกียร์หนังนะผมมีโลโก้ Mercedes-Benz นะเป็นเกียร์ เจ็ด G Tronic นะผมเกียร์เจ็ด speed นะมีโหมดการขับขี่ให้คุณเลือกนะ Sport Mode Manual Mode เลือกได้ใช้งานได้สบายหายห่วงนะผมแล้วก็ controller เอาไว้ควบคุมในส่วนของหน้าจอ command แล้วก็สิ่งสำคัญตรงนี้นะฮะคันนี้ก็เป็นแบบทุกๆคันที่ผ่านมานะผมก็คือ ตัวที่วางแก้วมันหักนะครับผมไอตัวที่เป็นม่านสไลด์อ่ะมันหักนะครับผมคือเป็นทุกทุกคันเป็นทุกคันจริงๆนะผมตรงนี้เดี๋ยวทางห้างสิริวัฒน์เราจัดการซ่อมบำรุงให้นะครับม่านมันหายไปแล้วนะฮะไอตัวเลื่อนสไลด์ตรงนี้นะผมแล้วก็ที่พักแขนเป็นนวมนะครับผมตรงนี้เนี่ยถ้าใช้งานไปสักระยะหนึ่งจอดตากแดดบ่อยๆนะมันจะเหนียวนะผมมันเป็นนวมแบบเป็นนวมอ่ะมันไม่ใช่หนังนะมันเป็นเหมือนยางแล้วก็นวมด้านในนะครับนุ่มๆเออถ้ามันโดนความร้อนบ่อยๆมันจะเหนียวนะครับผมตรงนี้ก็บอกกล่าวกันนะฮะบอกให้เป็นข้อมูลเนาะด้านบนก็จะมีกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับแล้วก็มีสวิตช์ไฟในเก๋งอะไรพวกนี้ก็ให้มาปกตินะผมจะต่างตรงที่ไม่มีนะครับผมก็คือปุ่มเปิดหลังคาสลูปคันนี้ไม่มีก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ออปชันด้านหน้านะครับสภาพสวยนะ มาดูด้านหลังกันต่อนะฮะถัดมาด้านหลังนะครับผมตัวเบาะนะครับก็สภาพสวยสมบูรณ์นะครับผมมีที่พักแขนตรงกลางนะฮะแล้วก็หัวหมอนก็ปรับได้ทั้งสามตำแหน่งเนาะไม่ได้ fix เอาไว้อ่าแล้วที่สำคัญนะครับผมคันนี้มีช่องแอร์ด้านหลังนะครับก็เอาไว้ให้ระบบ Air Flow ด้านในมันทั่วถึงนะครับผมทางด้านหน้าด้านหลังไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนนะครับแล้วก็มีในส่วนของปลั๊ก outlet ให้หนึ่งช่องเอาไว้เสียบอุปกรณ์แปลงไฟชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือได้นะครับโดยรวมเนี่ยสภาพสวยมากพรมกระดุมให้ทั้งคันนะคันนี้ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับให้มันเสียงบประมาณเพิ่มเติมนะคันนี้คือพร้อมใช้ถ้าทางห้างสินวัฒน์เราทำให้สมบูรณ์แล้วเนี่ยคันนี้จะพร้อมใช้มากผมบอกเลยทั้งสภาพสีทั้งสภาพภายในนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงสภาพเครื่องยนต์ด้วยเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรตามไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ เรามาต่อที่เครื่องยนต์นะครับผมขุมพลังของเจ้า ซี สองห้าศูนย์ นี่ก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรเบนซินนะครับผมก็คือเป็นเครื่องยนต์ที่เขาเรียกว่าอะไรนะลดมลพิษรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับผม Blue Efficiency อะไรสักอย่างนี่แหละถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมพละกำลังรวมอยู่ที่ สองร้อยหนึ่ง แรงม้า ซึ่งถือว่าไม่ธรรมดานะในรถเก๋งขนาด C segment นะฮะถ้าเทียบกับรถญี่ปุ่นก็ประมาณ Altis ประมาณ Civic นะผมแต่พละกำลังของเจ้า Mercedes-Benz ซี สองห้าศูนย์ เนี่ยคือเยอะมากนะผมขับสนุกมากมาพร้อมเกียร์ เจ็ด G-Tronic นะครับยิ่งขับสนุกเข้าไปใหญ่มี Paddle Shift มีโหมดสปอร์ตมี Manual Mode ให้คุณได้เลือกใช้งานด้วยนะผมและที่สำคัญนะฮะเขามีในส่วนของโหมด Eco ทำให้คันนี้เนี่ยจะซิ่งก็ได้จะประหยัดก็ดีนะผมอัตราการบริโภคน้ำมันเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าทำได้ดีมากๆในเครื่องยนต์ที่เป็น เบนซินธรรมดานะครับผม ไม่มีในส่วนของระบบไฟฟ้ามาเกี่ยวข้อง ไม่มีในส่วนของระบบไฮบริดมาเกี่ยวข้อง ถือว่าประหยัดมากนะครับตัวถังขนาดนี้นะแล้วก็ช่วงล่างดีมากๆ เพราะว่าใช้ช่วงล่างแบบเดียวกับ AMG นะผมยึดเกาะถนนได้ดีมากนะครับจะไม่เหมือนกับตัว Elegant นะฮะ Elegant จะค่อนข้าง comfort นิดหน่อย แต่เจ้าคันนี้เนี่ยคือได้แพ็กเกจการตกแต่งทุกอย่างของ AMG มันขับสนุกกว่านะครับผมช่วงล่างจะแน่นหนึบกว่าเนาะทีนี้ถัดมาในเรื่องของโครงสร้างนะครับคันนี้เนี่ยโครงสร้างสภาพสวยมาก สภาพสวยมากๆเลย ไม่มีเคยถอดแกะทำสีเลยนะครับ สภาพสวยมากในส่วนของเม็ดองเม็ดอาร์คแรงต่างอยู่ตามตำแหน่งเดิมนะครับ สภาพดีนะคันนี้สภาพดีพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าถ้าสนใจแนะนำมากใช้งานดีมากๆนะครับนี่นะพละกำลังก็เหลือเฟือนะผม สองร้อยหนึ่ง แรงม้านี่ก็ไม่ธรรมดานะขับสนุกมากนะครับผมสำหรับคันนี้เนาะเป็นรถศูนย์ไทยด้วยอุปกรณ์ครบด้วยนะครับมีทั้ง Book Service มีทั้งคู่มือการใช้มีทั้งกุญแจนะครับผมให้ทั้ง สอง ดอกเลยสะดวกสบายสุดๆกับเจ้า Mercedes-Benz คันนี้ในงบประมาณไม่ถึง แปดแสน บาท เพราะว่าค่าตัวของเขาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะผมกับตัวรถปี สองพันสิบสาม เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลก็ถือว่าไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะผมคันนี้ก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ แล้วก็สามารถที่จะซื้อเงินสดได้นะครับผมอันนี้ก็บอกให้เป็นข้อมูลนะสำหรับท่านใดที่สะดวกแบบไหนก็โทรมาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะผมกอล์ฟ ห้าสี่ไว้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม